สวัสดีลูกค้าอู่ ส.การช่างทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีลูกค้าFC นะคะ ทางช่อง YouTube อู่ ส.การช่าง 2ทุกท่านนะคะ ช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีรถมาแนะนำนะคะ เป็นตัว HINO เมก้า Jo7e 210 แรงความเร็วเทอร์โบเป็นชุดหัวนอกคัสซีไทยคัสซีไทยตรงรุ่นนะคะ เป็นคัสซีของ HINO เลยนะคะ คันนี้นะคะจะทำเป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นชุดหัวตอนเดียวค่ะลูกค้านี่ค่ะ ด้านหน้าของเขาแบบว่าจัดเต็มแต่งเต็มมากเลยนะคะ เป็นบังโคลนหน้ากลางหลังนะคะ ชุดเลสด้านหน้าก็นี่เลยจัดเต็มมากเลย ไม่ว่าจะเป็นกันชนกระจังช่องลมแก้มนะคะ แฝด3มิชลินด้านหน้า3ตัวนาซาก็จัดเต็มมากเช่นเดียวกัน นะคะ ไฟด้านบนก็3ชั้นเลย นะคะ ลูกค้าจ๋านี่เลย มาดูนะคะกระบะของเขาจะอยู่ที่2 เมตร 60รวมฝาท้ายความกว้าง2 เมตร 12เสาสูง85ระแนง2ไม้นะคะ ยางใหม่6เส้นแบตใหม่2ลูกนี่ท่อนะคะ จะเป็นท่อ X ออกกลางปลายไทเทค่ะลูกค้า นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะคะแม่ค้าแนะนำรุ่นนี้เลยเป็นเมก้า 7E 210 แรงความเร็วเทอร์โบชุดหัวนอกคัสซีไทยคัสซีไทยตรงรุ่นนะคะ ราคาของเขาก็จะ drop ลงมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นคัสซีไทยนะคะ ก็เราคัดเกรด A พรีเมียมเลยนะคะ เป็น คัสซี HINO เลยตรงรุ่นเลยนะคะ ก็ไม่มีปัญหาเลยด้านนี้นะคะ เราเด็กดามเหล็กคัสซีให้ลูกค้านะคะ ดามเหล็กคัสซีให้ลูกค้า1เส้นนะคะนี่ เป็นเราใส่ฟอรันท้ายลูกค้าด้วย แล้วก็เป็นจะทำเป็นหูช้างคู่ด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดมองหาเจ้าเมก้าหัวตอนเดียวนะคะ ราคาย่อมเยาแม่ค้าแนะนำมารุ่นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมภายใน พื้นกระบะดำเราใช้เป็นเหล็ก4 มิล 5 มิลเลยนะคะ ไม่มีปัญหาเลยเกี่ยวกับ กระบะก็คือแข็งแรงทนทานนะคะพื้นกระบะนะคะ ใช้งาน5 ปี 10 ปีไม่มีผุไม่มีพังค่ะ มาดูภายใน นะคะ ภายในก็เป็นเบาะหุ้มนะคะ VIP นะคะ ทั้งคันนะคะ ที่ครอบเกียร์นะคะ ที่หุ้มพวงมาลัยแล้วก็ไอ้ตรงพื้น นี่ค่ะ พื้นพักเท้าตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เป็น VIP นะคะ อันนี้ป้ายขายนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งคนขับ เนาะ เดี๋ยว ประมาณนี้เลย นะคะ เดี๋ยวจะย่อส่วน เห็นไหม นะคะ ด้านบนนะคะ เกะด้านบนจะมาแค่ฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งข้างคนขับก็จะเป็นโล่งเลยนะคะ แต่ว่าพื้นของเขาก็ยังโอเคอยู่นะ ยังใหม่แบบว่าเหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นชุดตัดหัวนอกคัสซีไทยนะคะ เป็นจุดประกอบใหม่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ ก็พูดง่ายๆเป็นรถประกอบนอกนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ บานประตูของเขาก็นี่เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าจะมองหารถไว้ใช้งานนะคะแม่ค้าแนะนำรุ่นนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า อยากที่จะออกรถแต่ว่าไม่รู้จะออกในช่องทางไหนนะคะแม่ค้ามี ทั้งหมด3ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยก็จะเป็นลูกค้าสามารถออกเงินสดนะคะนำเงินสดมาออกกับทางอู่สอการช่างได้เลยนะคะ ช่องทางที่2ก็จะเป็น ไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าสามารถเดินดำเนินการกับทางไฟแนนซ์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินติดล้อลิสซิ่งนะคะ หรือว่าบริษัทอื่นๆ ลูกค้าสามารถแนะนำทางอู่เข้ามาได้เลยจ้า ส่วนทางเลือกที่3ก็จะเป็นดำเนินการกับทาง ธนาคารนะคะธกสนะคะ ธนาคารเกษตรนะคะ ที่ รู้ๆกันเนาะนะคะ ก็จะชำระเป็นปีนะคะ หรือว่าปีหนึ่ง2ครั้งนะคะ ตามนี้อยู่ที่เงื่อนไขของทาง ธนาคารเลยนะคะ นี่ ฝากเบอร์ค่ะ 0801643994 ค่ะ 0895849435 นะคะ ช่องทางเพจ ช่องติดตามเพจก็จะเป็นอูสอการช่างทางภาคชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์หรืออีกเพจหนึ่งก็จะเป็นอูสอการช่างตรงตัวค่ะ นะคะ ช่องทาง YouTube ก็อูสอการช่าง 2 ช่องทาง TikTok ก็จะเป็น AM เล็กนะคะ AM_M116 หรืออูสอการช่างทางภาคชุมพลบุรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจมองหารถไว้ใช้งานนะคะแม่ค้าแนะนำเลยจ้ารุ่นนี้เลยนะคะ JO 7E นะคะ HINO Mega JO 7E 210 แรงความเร็วเทอร์โบ นะคะ